สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดนะคะ แปลงใหม่แปลงเปิดใหม่นะคะ คลองสิบกมสิบห้าหนองเสือปทุมธานีนะคะเนี่ยค่ะ ขับรถเข้ามาจากถนนราดยางนะคะสามร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคะ ก็จะมาถึงยังที่ดินแปลงนี้นะคะก่อนจะมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังก่อนนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะที่เราจะเปิดนะคะ ตรงนี้เรามีทั้งหมดสองไร่ค่ะสองไร่เราจะมาแบ่งทำเป็นแปลงละสองร้อยตารางวานะคะ ได้ทั้งหมดสี่แปลงนะคะ ได้ทั้งหมดสี่แปลงนะคะ เราขายก็เริ่มต้นกันที่ตารางวาละ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะคะ เป็นร่องน้ำนะคะ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะคะ คลองสิบนะคะกมสิบห้าหนองเสือปทุมธานีนะคะ อยู่ใกล้นะคะ อยู่ใกล้กับวัดเจริญบุญนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมานะคะ เพียงแค่สิบห้ากิโลนะคะ จะต้องผ่านอำเภอหนองเสือเข้ามาก่อนนะคะ ผ่านอำเภอหนองเสือเข้ามาเห็นไหมคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงละสองร้อยตารางวานะคะ นี่คือถนนนะคะ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะคะ เดี๋ยวรางวัดจะมาวันที่ประมาณวันพุธพฤหัสนะคะ ตอนนี้เราก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้เราก็ดูคร่าวๆไปก่อนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวทั้งแปลงเลยนะคะ รีวิวทั้งแปลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะคะนะคะ ที่สวยๆมีให้เห็นเสมอแต่ที่ดินตรงนี้นะคะ สวยถูกทำเลดีต้องตรงนี้ค่ะ คลองสิบค่ะกมสิบห้าหนองเสือนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเสียงนกร้องค่ะ ถ้าท่านอยากได้ยินเสียงนกร้องนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ต้องตรงนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากโอโซนดีมากค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ยังมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวอยู่หน้าแปลงนะคะ ตอนนี้รังวัดยังยังไม่เข้านะคะ รังวัดจะเข้าวันที่วันวันพฤหัสหน้านะคะ วันพฤหัสหน้านะคะ ก็จะชัดเจนในขอบเขตของที่ดินแต่ละแปลงนะคะ แต่ก็คือแต่ละแปลงก็คือสองร้อยตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านมาทำบ้านปลูกบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านพักตากอากาศหรือบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ มาปลูกผักปลอดสารพิษทานเองได้เลยนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ เนี่ยตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆเลยนะคะ อยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็น คลองนะคะ เนี่ยค่ะที่ดินของเรานะคะ ตารางวาละ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะคะ คลองสิบหนองเสือกมสิบห้านะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ เป็นคลองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ โอโซนดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วยนะคะ เนี่ยค่ะขับมาจากถนน เลียบถนนคลองสิบฝั่งตะวันตกเข้ามาแค่สามร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคะ ก็จะเข้ามาถึงยังที่ดินของเรานะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงเปิดใหม่ทั้งหมดสี่แปลงนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ซูเบอร์เปิ้ลนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ